เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับ คู่ที่แฟนๆอยากจะชมเหลือเกินครับ เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างนักชกที่ดีที่สุดในรุ่นเฟเธอร์เวทครับ นี่ฝ่ายแดงชายหล้า ภ.หลักบุญ ฝ่ายน้ำเงินโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ป ครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์
ขณะที่โยธินเองก็พลิกเกมเปลี่ยนสถานการณ์ด้วยการล็อกกดตีไว้ก่อนครับขึ้นคอไม่ได้ไม่เป็นไรครับอาศัยตีไปก่อน
ชายล่าต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอเลยนะครับต้องอย่าไปดื้อแลกในกับโยธินนะครับอ้าวหมัดจิ้มไปครับเพราะว่าวงนอกนี่เป็นเกมของชายล่าแน่นอนอ้าวเคลียร์
อืมหมัดซ้าย โอ้โห เกี่ยวล้มไป
เอาละครับโยธินก็เริ่มจะชกในเกมของตัวเองเดินเร็วมากกว่ายกที่สองครับ
อือหือนี่ครับ ว่าแฟนๆบอกยกนี้ น่าจะน่าจะนะครับเริ่มเป็นเขตแดนของโยธินแต่ว่าก็ยัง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 นี่ครับยังจับตีแบบถนัดถนัดยังไม่ได้นะครับมากดแขนไว้อยู่ครับ
ลูกเก่งลูกราคาวิ่งของโยธินยังไม่เห็นครับขึ้นคอแล้วลากไปตีครับเพราะว่าชายล่านี่แกยังกันได้ดีเอ้ามีหมัดซ้ายครับติดเบรกเอาไว้โยธินไม่สนใจอะไรครับเบียดเข้าไปแข้งขวาชายล่าผลักเข้าไปศอกมาทีโอ้โห
อาวุธลับชายล่าต้องออกให้เยอะนะครับเพราะว่าแข้งซ้ายอย่างเดียวนี้อาจจะหยุดโยธินไม่อยู่โอ้และแกติดตัวกดแขนไว้
ไอ้ ไอ้
อาชีพหลักมาแล้วครับรับจ้างตีเข่ายี่สิบสี่ชั่วโมงของโยธินเริ่มจะมาแล้วครับเอาละครับเอาละครับชายล่าก็มีโต้ในเหมือนกันกดแขนโยธินไว้ครับ
ไม่ยอม
ยังไม่แน่นะครับอะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือคู่เอกศึกเพชรยินดีซ้ายไปครับจากเลยอ่าโยธินขยับเดิน
ศอกมาสิ
หาตัวเจอไหมคอเจอไหมแม่มีหมัดจิ้มด้วยครับ
อ้าวโดนหมัด โอ้โหหน้าสั่น
โอ้โหดูดูครับมาตอนนี้นี่ครับเร่งเกมเร็วเลยครับรุ่นพี่โยธินมาอือดูมาจับจับจับ
ขวาง
โอ้โหดูครับมาจังหวะหวาดเสียวหวาดเสียวครับ
แม่จังหวะนายกนี้ชายล่าแก้ได้ดีครับโยธินต้องงัดแข้งออกมาสู้ครับเอาโอ้ย
โอ้ยโอ้ ย
โดนศอกลงเลย
หล่น หล่นเลยครับ
โอ้โห เหลือเชื่อ
โยธินหล่นครับ
ศอกซ้ายครับ กิ้งเลย
โดนนับเลยครับ
โอ้โหนับแปดไปแล้วครับ
โอ้ยขุนเข่าคำชะโนดโดนนับครับ
โอ้โห
มาไม่ไม่เคยเห็นโยธินพลาดโดนนับมาเดี๋ยวต้องดูครับมาแต่ว่าฟื้น
โอ้โหเสียหาย
ฟื้นแล้วครับโอ้โหแต่ว่านี่ครับมาเป็นโจทย์ที่ให้ยอดมวยรุ่นพี่ต้องแก้เกมโอ้โหเหลือเชื่อคุณติ๊บใครจะคิดว่าโยธินจะโดนนับครับ
โอ้โห มาถึงตรงนี้ครับ ต้องยกเครดิตให้ชายล่าเลยครับวันนี้ต้องบอกว่าชกละเอียดมากๆครับ ไล่ตั้งแต่ยกที่หนึ่งจนถึงตรงนี้ครับ เก็บรายละเอียดได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับนั่นแหละครับผลพวงจากการที่เขาพ่ายแพ้ครั้งแรกครับเก็บมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็วันนี้ครับกำลังจะทำสำเร็จครับ โยธินเป็นผู้ให้คำตอบว่าจะผ่านไม่ผ่านครับพยายามจะเร่งเอาคืนให้ได้ครับนาทีกว่าๆตรงนี้ยังพอมีเวลาครับ
เน้นกำปั้นกับศอกแล้วนะครับขุนเข่าคำชะโนดครับโยธิน อ่าต่อยโดนไม่โดนแต่ว่าชายล่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่เนี่ยครับเวลาถ้าได้เปรียบใครแล้วจะทำให้เขาเนี่ยยิ่งชกยากเข้าไปใหญ่ครับ
โอ้
ใบสุดท้ายครับหันไปชูมือให้ชายหล้า ภ.หลักบุญครับโอ้โหวันนี้ มาชนะคะแนนยอดมวยรุ่นพี่ก็คือโยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปแบบสนุกเลยครับอืมโฉมหน้าผู้ชนะครับ